สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับอยู่กับบ่าวหมูช่องลำนำอีสานครับกับพรานไมค์ครับ มื้อนี้ บ่ได้ล่าปลาครับแต่ล่าผึ้งครับ ตีมิ้ม พรานไมค์ขึ้นไปจัดการ ยู เอฟ ซี โดยที่ใส่ บักบวบครับผม ใหญ่บักบวบเป็นตัวเป่าครับ ตัวควนครับไล่แม่มิ้มครับ เอฟ ซี เป็นกอไผ่น้ำครับตอนนี้พรานไมค์กำลังแต่งช่องเข้าไปครับ ห้างแรกเข้ากะเอาลงมาแล้วครับอยู่นี่เดี๋ยวผมให้เบิ่งครับกอไผ่ครับ หนึ่งกอครับ สองกอครับพรานไม้สามกอมีทุกกอครับผม สามลังครับ เห็นไว้หลายมือแล้วครับประมาณสองสามมือแล้ว บอกไอ้ร้านเคยมาเอากะ เพิ่นมาท่านว่างก็เลยพอดีว่างครับ พรานไม้ก็เลยว่าไป เอามิ่มกันกินซะดอก
ก้นไปเลย
ห่วย เดี๋ยวขอ stop คลิปก่อน เอฟ ซี เดี๋ยวไปจูดบวบให้พรานไม้ก่อนครับเดี๋ยวมันสิตอด โอเคครับตอนนี้ผมจุดบวบให้ พรานไม้เรียบร้อยเลย เอฟ ซี พรานไม้เอาขึ้นไปจี่ใส่รังผึ้งแล้วครับ นะครับผม เดี๋ยวซูมให้ เอฟ ซี เบิ่งครับห้างผึ้งหรือห้างมิ้ม อันครับพรานไม้ล่มอยู่นะครับ อันนี้คือรังที่สองครับกอที่สอง พรานไม้สิเอาแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้คือสิถอย ไอ้ขวนออกมาครับ โยนลงมาเลย สูงแหน่จังหน่อยครับ เอฟ ซี ยืนไหนวะ เป็นกอไผ่น้ำนะครับผม อ้าพรานไม้แน่นอนดีครับ บุกขนาด โอ้ยน่า เป็นกอไผ่น้ำ เอฟ ซี เอ้ยต้องแต่งครับ มันลุ้นกันว่า ไอ้น้ำหวานเขาจะเหลือหลายบ่ครับเพราะว่า กอนี่ใช้เวลานานพอสมควรครับ มันอยู่สูง เอฟ ซี ส่วนจะแต่งหาช่อง ต้องเอาลังมิมลงมานำหนาครับบ่ซั่นมัน สิแตก เอฟ ซี มันดึงออกบ่ได้ง่ายๆเด้นี่ บวกก็เตรียมมาสองอันครับ น่าจะเพียงพอครับกับลังที่สามครับ เอฟ ซี ใจเย็นมากเลยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นกอไผ่น้ำ เอฟ ซี เลย พันใหม่หมุนเข้าไปครับ ขันบ่แต่งออกบ่ได้ เอฟ ซี เฮาดึงมานี่ ด่างเขากับน้ำน้ำหวานเขานี่มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ที่จะขาดสีเหีย ตอนนี้ก็พรานไมค์ขึ้นไปแต่งซ้ายแต่งขวาครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดึงห้างขาดครับกับน้ำหวาน ก่อนที่จะตัดค้อนที่เขาเกาะอยู่ หลักนะครับผม หลอดพ้นสายตาพวก เสี้ยนหามิมได้ยังไงผมก็บ่รู้ครับ มายิงปลาแนมขึ้นเบื้องห้วย ของดีตัวนี้สันดอก สตาร์ทครบไอ้งาหลักของเขาแล้วครับ เอฟ ซี ตอนนี้ พรานไมค์ตัดงาหลักแล้วครับ น้ำก็ <laughs> น้ำกอข้อครับ กอผ่าอยู่ข้อ
ควรไหมจะน้อยไหม
ฮะ
มันแตกวะ
แตกบ่ เดี๋ยว เอฟ ซี เอาขวนให้ไอ้บ่าวใหม่ก่อนครับไอ้พรานใหม่ก่อนละ มิมเศร้าเมาขวนเลย เอฟ ซี ก็ต้องเอาขวนขึ้นไปยองเขาอีกครับ โอ้ยพ่อว่าเนาะบวบครับห้างที่สาม บ่พ่อก็สงสัยจะได้ใส่ยาเส้นเด้อครับ เอฟ ซี เป่าเอา ค่อนข้างจะลำบากครับ เอฟ ซี เพราะมันเป็นไอ้กอไผ่น้ำครับ
โอ้ยอยู่สารกันนี่
ขาดปะ เรียบร้อย โอ้ห้างนี่ใหญ่นะครับ เอฟ ซี ใหญ่กว่าห้างแรกนะครับผม เป็นน้ำครับผ่ากับข้อผ่าอยู่มองข้อกับติดน้ำครับ ตอนนี้เดลงมาแล้วครับ นี่บ่าวหมูจับแล้วครับ ครับ โอ้ยน้ำหวาน เอฟ ซี เอ้ย ผมนึกว่าน้ำหวานเขาจะหัวหน่อยว่าแม่นครับ ค่อนข้างใหญ่เลยครับร่างนี่ เป่าควนใส่นะไหมคือสีเขียวออกเลย
เชื่อเลย
เดี๋ยวให้พานใหม่เขามาเคลียร์ครับ เอฟ ซี เคลียร์แม่ครับโอ้โหน้ำหวานแม่ แน่นอนเลยว่ะ ห้างนี่ นี่ครับ เอฟ ซี ครับ ก็คือเขาถือควนเต็มที่อะไร เอฟ ซี มาเคลียร์แม่เขาออกครับ เอาเอามองน้ำหวานกันไหม ดูน้ำหวานเออ นั่นแหละนั่นแหละ โอ้โหประทับใจเลยครับร่างนี้ครับ อือหือสุดยอดเลย เอฟ ซี น้ำหวานเสมอมากๆครับผม อือหือ ที่เด็ดเลยครับ เอาถ่ายรูปจักรูปเลยพันไหม นั่นละ อุ้ยมืดว่ะ จำผิดดิมันมืด เห็นหน้าพาดนะไหมเว้ยเออ
ไม่มีเสียงหรอก
เออ เอา สูงอีกเสมอข้างเออ สุดยอดเลย เอฟ ซี เดี๋ยวเข้ามารุ่นลังที่สามต่อครับ อันนี้ก็ลังที่สองเนี่ยมาเบิ่งผลงานครับลังแรกครับ นี่คือน้ำหวานของลังแรกนะครับผม น้ำหวานครับผึ้งเดือนห้าโอ้โหสุดยอดเลย น้ำหวานเป็นน้ำเลยครับ หัวเป็นหัว อู้ประทับใจ เหลือนิดหน่อยก็บ่ให้เหลือครับ เอฟ ซี ตัดออกครับแม่มัน เดี๋ยวมันสิ กินน้ำหวานครับ เดี๋ยวเรามารุ่น ไอ้ลังที่สามกันต่อครับ คือว่าบวบบวบน่าจะจวนจะเบิดแล้ว เอฟ ซี เอาจังไหนดี พันยาเส้นนี่จังไหนนี่ ถึงปะ
พูดอันอันก็
มันเบิดอะไรบวบอ่ะ
อีกหน่อย
นี่แหละสุดท้าย นี่ครับสุดท้ายเหลือสุดท้ายที่ เอฟ ซี โอ้ ฝุ่นบวบขอเท้าแง่ไปก่อนเลยนี่น้อยๆนี่กำลังใหม่ดีๆ หาช่องแง่ไปเลย คือว่ารังนี่จะแปลกแน่จังเลยนะครับ เอฟ ซี เป็นรังผึ้งที่แปลกมากๆเลย มีช่องปะ จบเกมแล้ว เดี๋ยวสิผมเตรียมไอ้ พันยาสูบให้ พันใหม่ก่อนครับ นี่ครับ เอฟ ซี รังที่สามครับ ใส่ภูมิปัญญา ชาวบ้านสมัยก่อนครับคือยาเส้นครับ เอฟ ซี ม้วนยาเส้นให้พันใหม่เรียบร้อยแล้วครับ บ่ถึงบ่ถึง
ถึง
บ่ถึง
อืมคือกินกินแห้งเนาะ
โอ้ย ให้มันถึงมันเป็นก้อนกันไหมเว้ย เออ
โอ้ยเรื่อยเนาะ
มันสั่นไหมเว้ย ออกออกออกสายไปอีกหน่อยนึงไอ้ขั้วมันล่มไป
ไปแล้ว
ถึงเป่าถึงแต่งกินแต่งกิ่งไปนั่นครับตัวนี้น่าจะเอายางนะครับผมมันพ่วงหลายงาครับเออ เป่าเลยหนักๆไปเลยเพราะว่าเขามีซ้ำมัน ให้ไม่ได้ถือฟังนั่นไปนั่ เป่าบนหันกับตัดโหลด
บอกหลายคน
ก่อกันเป็นก้อนเลย
บอกหลายคนเมา
เออ เมายาเส้นแล้ว เอฟ ซี ผ่านใหม่เฮา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่า รังเขาจะเป็นลักษณะใดแล้วก็ก้อนน้ำหวานหัวน้ำหวานเขาจะใหญ่บ่ เอฟ ซี แต่ว่าผมว่ารังเขาแปลกนะครับผมตัวนี้หัวน้ำหวานอยู่ข้างบนครับรังจะย่อยลงมาข้างล่างเป็นคล้ายๆเลขแปดนะครับผม ก็เลยบ่แน่ใจว่าหัวน้ำหวานเขานี่สิใหญ่บ่แต่คันมองตามสายตาผมก็ว่าค่อนข้างจะใหญ่นะครับผม ค่อนข้างจะใหญ่ เอ้ยจังซั่นละแม่นแล้วพรานไมค์เอ้ย
ท่านได้ซื้อ
นั่นละที่เด็ดเลยตอนนี้ เป่าทางปืดปืดปืดมันเบิดแล้วก็ตัดโลดสบายใจโลดตอนนี้มันสิเกาะกันก็ง่ำอยู่หั่นล่ะ เบ้ผู้เบาอยู่ข้างล่าง เฮ้อ
มันต้องเรื่อยๆ
มันต้องเรื่อยๆดิ นี่ครับรังผึ้งครับ เอฟ ซี ไอ้รังมิ้ม เพิ่นนี่สิญาติเยอะเนาะของเกี่ยวหลายทางครับ มันเป็นกอไผ่น้ำซะแล้ว เอฟ ซี อันแล้วก็กิ่งก้านสาขามันหลายครับ คันบ่ตัดบ่แต่งดีๆก็ถือลงมาบ่ได้ครับขาดครับรังผึ้ง
เมาเด้อเมาเด้อ
คนติ คนเมา เป็นมุมถ่าย เอฟ ซี เบิ่ง พรานไมค์กำลังแต่ง ตัดแต่ง ไอ้รังผึ้งครับเพื่อที่จะดึงรังผึ้งออกมาได้ง่ายๆ เอฟ ซี กิ่งก้านสาขาเขาหลายเกิน หัวน้ำหวานใส่ได้เลยนะครับผมกะเฮากะมาลุ้นกันตรงที่ว่าน้ำหวานเขาจะเหลือหลายบ่นะครับผม แต่จากสายตาใหญ่ครับผมพอสมควรพอๆกับรังที่สองเลยครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าสิเหลือหลายบ่น้ำหวาน เพราะเราใช้เวลาในการตัดแต่งครับ สามกอสามห้าง เอฟ ซี เอ้ยผมกำลังเคยเห็นคือกันนี่แหละ ติดทางใดอีกแล้วไหม รังที่สาม เอฟ ซี โอ้โห
อือหือ
ห่างมันโอ้
เออ
ช็อตเด็ด เอฟ ซี เอ้ย
ถ้ามันบ่ได้ติดหรือเปล่านี่
เออมันบ่ติดจังว่ามันแปลก เอามา ถือทางหน่อยก็ได้เออนี่ละน้ำหวานค่อยสิบ่เหี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อึ๊บอืม ลังขาดครับ เอฟ ซี ลังตกอยู่พุ่นครับ
ถ้ามันบ่ได้ติดมัน
อยู่คนละส่วนเลยเห็นว่า ว่าแล้วไอ้หวานแปลกๆอู้หัวน้ำหวานใหญ่นะครับ เอฟ ซี ตัวนี้ หัวน้ำหวานค่อนข้างใหญ่ครับ เดี๋ยวให้พรานไมค์เขามาเคลียร์ครับโอ้โห ประทับใจอีหลีว่ะ อุ้ยเบิ่งพรานไมค์เอาถือลังมาครับนี่ลังมันตกออก โอ้โห คุณนะใส่มือลูบเลย เอฟ ซี โชว์ความเก่าครับ <laughs> เอาแต่งนะแต่งนะ โอ้ยตก เป็นก้อนเลย
ขี้
แม่นวะเอาถือมั้ง โอ้โหโชว์โชว์โชว์ใหญ่ครับโชว์ใหญ่ครับ โชว์ใหญ่ครับอืมหัวน้ำหวานครับ เอฟ ซี เป๊ะๆเลยครับ เป๊ะๆเต็มเต็ม โอ้โห เดี๋ยวผมมาเบิ่งตัวนี้นะครับ เออพรานไมค์เขาว่าเป็นขี่มันเขาว่า ขี่ยังได้น้ำหวานตัวนี้ โอ้ขี่หน่อยหนึงเว้ย อืม อือหือ โอ้ย่อยย่อยย่อย
ดูมีแต่น้ำปัก
มีแต่น้ำปลาครับพรานไมค์ว่า
เต็มตาเต็มหน้าอยู่
บ่แม่นมิมต่อเด เอฟ ซี เอามาร่วมผลงานครับ เอาพรานไมค์มาถือ หัวน้ำหวานนี่สองอันนี่ถือน้ำกันมือหนึ่งแล้วก็ถือหั่งนี่มือหนึ่งหั่งสมบูรณ์ อ่านี่มือเดียวกันตัวนี้ อันนี้หั่งสมบูรณ์ นะ เอ้ย เอฟ ซี เอ้ย ท็อปฟอร์มมิลีโอพานใหม่ไหม สุดยอด ก็โอเคครับ เอฟ ซี ครับสำหรับภารกิจในการเอาตีมิ้มครับมื้อนี้ กับพรานไมค์ครับสามลังครับต่อเนื่อง อยู่ติดกันครับ ให้เบิ่งแล้วชอบอกชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้พรานไมค์ครับบ่าวหมูช่องลำนำอีสานนำแน่เด้อ เอฟ ซี เด้อสุดท้ายนี่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ